เดี๋ยวรอบเดือนหน้าของ
สวัสดีค่ะ
ก้าวไปก็เป็นที่ก้าวไปในเดือนต่อไปนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ กันในบรรยากาศนะคะของงานแคมป์นะคะของทาง
ตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเลย โชว์บัตรสวยๆ
The iCon Group นะคะแล้วก็ตอนช่วงนี้นะคะ
ให้กับกล้องได้เลยครับ อยากมีสีไหนหรือว่า
เป็นช่วงวินาทีสำคัญนะคะที่จะเอานะคะ
ที่จะประกาศตัวเติบโตมีรายได้หลักแสนหลักล้าน
จะมานะคะมาซื้อบัตรนะคะที่สำคัญนะคะที่จะ
มีใครไหมครับมีใครไหมครับอยากให้ถ่าย ให้ทีมงานถ่ายให้หน่อยทีมงาน
มาเรียนรู้กัน ครั้งหน้านะคะ วันที่ 7 สิงหาคมนะคะ ท่านใดที่อยากเติบโตนะ
โชว์บัตรเลยได้กี่ใบแล้ว
อยากนะคะมีความรู้เรื่องของออนไลน์นะคะ แล้วก็มาเรียนรู้กันพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะ กับคลาสที่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็
ตอนนี้มีเวลาอีก2 นาทีนะครับมีเวลาอีก2 นาที
ได้นะคะมาเรียนรู้แบบจับมือทำนะคะได้เห็นของจริงนะคะ
มีทีมงานไหนไหมครับที่บอกว่าฉันมีบัตรเยอะนะครับอยากโชว์เข้ากล้องอยากโชว์ตัว
ได้มาเจอมาพบนะคะกับคนที่
ว่ามีบัตรเยอะๆด้วยกันมีไหม
สำเร็จนะคะ แล้วก็มีตัวตนจริงบนโลก
ยกมือมาเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่แค่ในออนไลน์นะคะ เดี๋ยวนะคะมา
ได้เลย
สัมภาษณ์พี่ท่านหนึ่งนะคะ พี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ประสบความสำเร็จอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่าน Grand Dealer ตุ๊กนะคะ ซื้อบัตรตอนนี้นะคะ ไปกี่ใบแล้วคะท่านโอ
อ๋อ
ยังมีเวลา
้
อันนี้ 12 ค่ะ
นะครับยังมีเวลานะใครยังไม่ได้มาซื้อมีไหมครับกำลัง
เหลือมีทีมอีก5 ใบค่ะ 17 ใบ
ว้าวนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะทีมพร้อมเติบโต
รวบรวมยอดอยู่ไหมฮะ กำลังรวบรวมยอดอยู่เนาะ จะได้บอกว่า
ใช่ค่ะ ต้องมานะคะใครอยากโตต้องมาค่ะนะคะนอนอยู่ที่บ้านไม่โตนะคะ
ช่วยเก็บเวลาหน่อยผมนิดนึงได้ไหมครับเราจะเอาสัก 20 ใบนะครับจะเอาสัก 20 ใบ
ถ้าอยากพาทีมเติบโตแล้วตัวเองเติบโตค่ะ
นะครับอย่างที่บอกเราทำงานออนไลน์ใครที่ถือบัตรอยู่ในมือ
มาเป็นต้นแบบเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ วันที่ 7 มี 7 สิงหาคม
7
แล้ว
นะคะ
สิงหานะโอ้โห เดี๋ยวแม่ก็จะต้องไปเที่ยวนะคะเดือนวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีทริปมันดิฟแล้วนะคะ แล้วก็ เดือนถัดๆไปนะคะ จะมีทริปปารีสนะคะเรียกว่าอยู่ที่นี่
โอเค ช่วง
เที่ยวจนเหนื่อยนะคะพอเปิดฤดูการเที่ยวนะคะก็เที่ยวนะคะแล้วก็สำหรับ
นาทีสุดท้ายใครที่มีบัตรอยู่ในมือบ้าง
เดือนนี้นะคะที่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะจะได้เรียนรู้นะคะเคล็ดลับสำคัญนะคะโอ้โห
ใครมีบัตรอยู่ในมือบ้างครับชูบัตรขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวพี่เขาจะเก็บภาพคนที่มีบัตรอยู่ในมือนะครับเอาสวยๆเลยนะครับ
วันนี้ นะคะ ต่อแถวซื้อบัตรยาวมากนะคะ
รบกวนพี่ช่างภาพจ๋า
นะคะแล้วเราก็มาอยู่นะคะ
พี่ช่างภาพจ๋าพี่ช่างภาพครับพี่ช่างภาพขาเก็บภาพสวยๆของพี่ๆที่มีบัตรอยู่ในมือหน่อยครับ
กับบรรยากาศของคนสำเร็จนี่ค่ะมีปุ๋ยอยู่ด้านล่างด้านข้างนะ
นะฮะเดินตรงกลางแล้วก็เก็บภาพ
ด้านหลังเวทีเป็นผู้คุมด้านหลังเลยนะคะแล้วก็
ไปได้เลย ทุกคนใครมีบัตรอยู่ในมือโชว์ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรครับเหลือ 30 วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับ 30วินาทีสุดท้าย
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะใครอยากมาเรียนรู้นะคะแบบจับมือทำแบบนี้นะคะได้เห็น พลังงานดีๆได้เห็นนะคะสังคมดีๆ แบบนี้เรียนเชิญนะคะ มาเจอกันวันที่
ใครที่กำลังจะซื้อบัตรไหมครับ
7 สิงหาคมแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
ยกมือวิ่งมาได้เลยนะครับขอความเมตตานะครับขอความเมตตา